หากคุณเป็นคนหนึ่งที่พยายามครั้งแล้วครั้งเล่ากับการเก็บเงินหรือว่าการออมเงิน เก็บเงินได้สักก้อน เก็บเงินได้สักพัก ก็มีเหตุให้ต้องนำเงินออกมาใช้กันทุกที ไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ตาม สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เกิดมาจากการที่พวกคุณไม่มีวินัยกันนั่นเองค่ะ วันนี้เราลองมาฝึกวินัยทางด้านการเงินกันนะคะ หากมีวินัยในเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ลองพยายามเก็บเงินกันแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าแต่สุดท้ายนะคะ ก็มีเหตุทั้งที่จำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นให้นำเงินออกมาใช้กันอยู่เรื่อยๆ หรือว่าทุกๆ ครั้งไปนะคะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของวินัยการเก็บเงินนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของวินัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรก็ตามนะคะถ้าเราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเขากลายเป็นนิสัยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทำได้อย่างอัตโนมัติเลยได้ทันทีนั่นเองค่ะ เรื่องพวกนี้สามารถฝึกได้ ถ้าเราฝึกได้จนกลายเป็นนิสัย ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เรามาฝึกวินัยเกี่ยวกับการเก็บเงินการออมเงินกันค่ะสำหรับวิธีการแรกในการฝึกวินัยทางการเงินนะคะ นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะสำหรับการตั้งเป้าหมายนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการตั้งเป้าหมายหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างในชีวิตของเราเลยนะคะ อย่างบางคนที่อาจจะมีน้ำหนักเกิน เขาก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าเขาต้องการที่จะลดน้ำหนักให้ได้เท่าไหร่อย่างไรนะคะสำหรับการตั้งเป้าหมายทางการเงินก็เช่นกันค่ะ เพื่อนๆจะต้องมีเป้าหมายปลายทางว่าเราต้องการที่จะไปถึงปลายทางด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่เป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า background ข้างหลังของการตั้งเป้าหมายแบบนี้นะคะ สาเหตุหรือว่าวิธีการคิดที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นได้นะคะ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่เราต้องการให้เรามีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถคอยช่วยเหลือทั้งตัวเอง หรือว่าคนรอบข้างของเราได้ในอนาคตนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินมีสิ่งที่อาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น เรานี่แหละเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถช่วยได้ทั้งตัวเอง หรือว่าครอบครัวของเราไว้ได้นะคะ เมื่อเพื่อนๆมีเป้าหมายที่ชัดเจนกันแล้วนะคะ ว่าทำไมเราจึงจะต้องเก็บเงินออมเงินนะคะสำหรับวิธีการต่างๆนะคะ เขาก็จะตามมากันโดยอัตโนมัติค่ะ และสำหรับวิธีที่2นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการทำงบการเงินค่ะ งบการเงินนะคะ เราอาจจะทำทั้งเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีเลยนะคะ อย่างตัวเบลเองนะคะ ก็จะมีทั้งงบที่ทำเป็นรายเดือน แล้วก็รายปีที่เบลจะทำไว้ในเป็นตาราง Excel เลยนะคะ เพราะว่าเบลก็จะมีการ forecast ค่าใช้จ่ายเป็นรายปีเลยค่ะ ว่าณปีนั้นๆ ช่วงเดือนไหนเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าปกติไหม เราก็จะได้เตรียมเงินเตรียมตัวเตรียมใจถูกด้วยนะคะ อย่างเช่น ช่วงกลางปีเราอาจจะต้องจ่ายค่าภาษีรถหรือเปล่าทำประกันรถไหมหรือว่าช่วงเดือนไหนที่เราอาจจะต้องจ่ายทั้งค่าประกันชีวิต หรือว่าค่าใช้จ่ายจิปาถะอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเราสามารถทำงบการเงินของเราได้นะคะ ที่เป็นรายปีเลยยิ่งดีค่ะ ก็ จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าช่วงเดือนไหนเราจำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ เราจะได้เตรียมเงินไว้ได้อย่างถูกต้องถูกวิธีด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้ทั้งงบที่เราจะต้องใช้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลักๆ ที่เราหมดไปนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายหลักๆ ที่เราต้องจ่ายเงินไปนะคะ ค่าใช้จ่ายหรือว่าเงินเหล่านั้นของเราไปอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราย้อนกลับมาดูได้อีกด้วยค่ะว่าค่าใช้จ่ายส่วนนั้นเราสามารถลดเพิ่มส่วนไหนตรงไหนอย่างไรได้บ้างค่ะ บางทีนะคะ เวลาที่เราคุยในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ ถ้าเราคุยเพียงปากเปล่า แล้วบางทีไม่เห็นตัวเลขมันก็อาจจะทำให้เรานะคะ เอ้ยอะไรก็มีความเป็นไปได้ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แต่วันหนึ่งถ้าเราลงเป็นตัวเลขแล้วนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราเห็นอะไรที่มันเป็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะผ่านมาแล้วนะคะสำหรับ 2 วิธีนะคะ ในการที่จะฝึกวินัยทางด้านการเงินนะคะ ก็คือในเรื่องของการตั้งเป้าหมายรวมถึงในเรื่องของการทำงบการเงินของเรานะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการเก็บเงินการออมเงินนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ ก็เบลจะมาแชร์เทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเงินการลงทุน ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ เริ่มกันที่เทคนิคถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเก็บออมค่ะ หลายๆคนนะคะ เวลาที่ได้รับเงินกันมาแล้วนะคะ ก็มักจะจ่ายให้กับเจ้าหนี้ต่างๆ กันก่อนนะคะ โดยที่บางครั้งพอจ่ายไปหมดแล้ว กลับไม่เหลือเงินเก็บให้เราเลยนะคะ หรือว่าไม่เคยเหลือเงินที่จะแบบมาเก็บมาออมให้กับตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เวลาที่เราได้รับเงินกันมาแล้วนะคะ นั่นก็คือการ pay yourself หรือว่าเก็บให้กับตัวเองก่อนนั่นเองค่ะ ไม่จำเป็นว่าจำนวนเงินจะต้องมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ ขอให้ได้เริ่มต้นว่าเราเก็บเงินได้ เรารู้จักวิธีการเก็บเงินนะคะ ขอเพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ สมมุติบางคนอาจจะแบบไม่ได้เงินเดือนเยอะแยะมากมายนะคะ หรือบางคนที่ได้รับเงินเป็นรายวันนะคะ ได้มาเท่าไหร่อาจจะหักออมหักเก็บของเราไว้ก่อนนะคะ 5% 10% ของรายได้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเก็บได้ ก็ขอให้ลองเริ่มเก็บเงินกันได้เลยนะคะ เพราะว่าพอวันหนึ่งนะคะ จากคนที่เขาไม่เคยเก็บเงินได้เลยค่ะ เงินเก็บ0 บาท แต่ถ้าวันหนึ่งเขาผ่านไป 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แล้วเขาเริ่มรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเก็บเงินได้ เขาเก็บเงินเป็นนะ ไม่ว่าจำนวนเงินนั้นนะคะ มันจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เพียงแค่ว่ารับรู้ว่าเราเก็บเงินได้เก็บเงินเป็นจำนวนเงินจะไม่มีผลกับเราเลยนะคะ แต่มันทำให้เรามีความภาคภูมิใจว่าเรานั้นสามารถเก็บเงินได้ค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆลองเริ่มเก็บเงินออมเงินกันนะคะ Pay yourself first ก่อนที่เราจะไปเปย์ให้กับคนที่เป็นเจ้าหนี้ของเรานะคะ 5 บาท 10 บาท 100 200 ก็สามารถเก็บได้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ พอรวมๆกันหลายๆ ครั้งหลายๆ เดือนนะคะ เงินที่เราคิดว่าเล็กๆ น้อยๆ รวมกันมันก็จะเป็นเงินก้อนให้เราได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับเทคนิคสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือการลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่เบลพูดไปเมื่อตอนต้นนั่นก็คือในเรื่องของการฝึกวินัยใช่ไหมคะ วินัยก็คือการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ถ้าหาก 3 หัวข้อ 3 เทคนิคที่พูดไปข้างต้นนะคะ เพื่อนๆได้ทำได้ทำกันแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะไม่ถือว่าเป็นวินัยนะคะ ก็ถ้าทำได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสัก 90 วันหรือว่า 3 เดือนนะคะ มันจะกลายเป็นนิสัยของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะยังไงเพื่อนๆพยายามฝึกอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะได้กลายเป็นนิสัยของเรานะคะ อย่างสำหรับตัวเบลเองนะคะเบลก็ตอนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหรือว่าตั้งใจที่จะเก็บเงินออมเงินเหมือนกันนะคะ แต่โชคดีที่มีพี่ที่ทำงานท่านหนึ่งเขาก็แนะนำว่าถ้าวันนี้เธอไม่รู้ว่าตังของเธอหายไปที่ไหน หายไปอย่างไรนะแล้วทำไมเงินถึงหมดไปกับอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็แนะนำว่าให้ลองทำงบการเงินดู ลองจดรายละเอียดดูว่ารายได้ที่ได้รับมาเราจ่ายเงินไปกับค่าอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเบลก็ได้ฝึกตัวนี้ค่ะมาตั้งแต่สักประมาณ 8 ปีที่แล้วซึ่งบอกได้เลยว่านะตอนนี้ทำเป็นอัตโนมัติทำเหมือนเป็นนิสัยเวลาที่ได้รับเงินมาหรือว่าเราจะมีการตั้งเป้ามีการ forecast ไว้เลยค่ะว่าเงินที่ได้รับเงินที่จะต้องจ่ายมีค่าอะไรบ้างได้รับมาตอนไหนใช้จ่ายที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้กลายเป็นนิสัยนะคะ แล้วก็วินัยการเงินของเพื่อนๆก็จะดีขึ้นอีกด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราฝึกวินัยอะไรได้สักเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะส่งผลให้เรามีวินัยในเรื่องอื่นๆตามไปอีกด้วยนะคะ วันนี้ลองมาแชร์กันนะคะว่าเงินเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ของที่เราได้รับนะคะ หรือว่าจะเป็นจำนวนเงินแล้วเพื่อนๆสามารถเก็บกันได้เดือนละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป้าหมายในอนาคตนะคะทำไมเพื่อนๆจึงยอมเก็บเงินก้อนนี้กันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆอยากให้คนที่คุณรักคนที่เขากำลังต้องการฝึกวินัยทางด้านการเงินกันอยู่นะคะ ก็อยากให้เขาได้ดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ สวัสดีค่ะ